สวัสดีค่ะ จากร้านทีเจตลาดไทยเกษตรยนต์นะคะ วันนี้ค่ะมาเพิ่มเติมในส่วนของตัว จัมโบ้โฟร์ ค่ะ ตัวงานคัดสี่ชั้นนะคะสำหรับ หน้างานที่มีความเจือปนที่ค่อนข้างจะหลากหลายนะคะ แล้วยังไม่สามารถคัดออกได้ในของเครื่องสามชั้นนะคะ ปกติตัวสามชั้นนี่ก็จะเป็นงานของงานณปัจจุบันของทางร้านนะคะ ซึ่งเป็นงานคัดระดับสามชั้นนะคะ คัดทำความสะอาดนะคะ คัดแยกนะคะ แบบมีระบบลมนะคะ ซึ่งจะเป็นลมเป่านะคะ แล้วก็จะมีส่วนของงานออกทางด้านหลังของเครื่องนะคะ จะเป็นพวกแกลบแล้วก็ฝุ่นผงค่ะ ในเรื่องของตัวลมเป่านี้ค่ะ แต่วันนี้จะมาเพิ่มเติมกันค่ะ ในส่วนของตัวงานที่เป็นงาน ตัว ใหม่ของทางร้านค่ะ ก็จริงๆแล้วตัวนี้ก็มีงานสั่งมาเรื่อยๆอะค่ะ ในเรื่องของตัวสี่ชั้นนี้นะคะ แต่ไม่ได้ค่อยทำคลิปโปรโมทเท่าไหร่ค่ะ แต่วันนี้ค่ะเราจะมาเพิ่มเติมให้ท่านลูกค้าดูนะคะ ในส่วนของงานคัดตัวทำความสะอาดข้าวค่ะ จัม จัมโบ้โฟนะคะ ตัวนี้ก็จะมีสี่ชั้นค่ะ เป็นงานคัด คัดแยกสี่ชั้นนะคะ สี่ช่องทางออกชัดเจนนะคะ ก็สำหรับตัวดอกหญ้าซึ่งทุกวันนี้ ซึ่งงานในทุกวันนี้นะคะ ในความเจือปนค่อนข้างที่จะหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนอกจากความหลากหลายทางสายพันธุ์ของข้าวแล้วนะคะ ตอนนี้ดอกหญ้าค่ะ ก็จะมีความหลากหลายทางสายพันธุ์เหมือนกันค่ะ ในความหลากหลายของตัวสายพันธุ์ของดอกหญ้านี้ก็เองก็ดีนะคะ ในหญ้าเองนี่ก็ดีนะคะ ก็จะมีดอกที่มีลักษณะแตกต่างกันไปนะคะ ในในเรื่องของความแตกต่างก็จะมีทั้งฝักยาวนะคะ ฝักที่เป็นกลมแล้วก็ยาวนะคะ ฝักที่กลมแล้วก็แบนนะคะ ก็ จะมาช่วยในเรื่องของการคัดดอกหญ้านี่ค่ะ จะไปเพิ่มประสิทธิภาพในการคัดของดอกหญ้าได้ได้ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าในส่วนของงานชั้นตะแกรงนะคะ จะเป็นลักษณะของงานชั้นคัด เป็นชั้นคัดนะคะ ชั้นคัดที่ ที่เราต้องการให้ ชิ้นงานใดๆที่ออกนะคะ เราก็ปรับเปลี่ยนไปตามตะแกรงนะคะ ในเบื้องต้นตรงนี้นะคะ เราก็ใส่ในเรื่องของตัวตะแกรง สองจุดห้า นะคะ คูณ ยี่สิบ มิลไว้ชั้นบนนะคะ ชั้นที่สองเป็น หนึ่งจุดแปด คูณ ยี่สิบ มิลนะคะ แล้วก็ตัวชั้นล่างเราเป็นตัวสามเหลี่ยมค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทดลองนะคะ ตัว จัมโบ้โฟร์ สี่ชั้นนี้กันดูค่ะ ในเรื่องของการคัดงานนะคะ ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราลองมาคัดกันดูเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะลองนำข้าวตัวนี้นะคะ ที่เป็นตัวข้าวที่มีดอกหญ้าที่มีความหลากหลายหลากหลายมากนะคะ ไปใส่กันกับตัวจัมโบ้โฟดูนะคะ แล้วก็ ลองคัดออกมาดูค่ะ พวกฝักๆนะคะ แล้วก็เป็นดอกหญ้าที่มีความโตนะคะ ลองกันกับเครื่องค่ะ จริงๆอันนี้ข้าวของเราก็ ก็จะมีความ ไม่ได้มีความเจือเท่าไหร่ค่ะ เป็นข้าวภาคกลางธรรมดาค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นหอม หอมปทุมนะคะ หอมปทุม ก็แต่ตัวเนี้ย มา มาจากอีสานนะคะ ก็เดี๋ยวเราลองเทเจือลงไปนะคะ เดี๋ยวไปลองคัดกันกับเครื่องค่ะ เอาความเจือหนักๆหน่อย เมื่อเราเจือผสมเสร็จพร้อมแล้วนะคะ เราจะได้ความเจือประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราลองไปเทคัดกันดูค่ะ ตอนนี้เราก็เทข้าวใส่เครื่องแล้วนะคะ ใส่กลวยด้านบนแล้วนะคะ ก็จะให้ดูของในเรื่องของความเจือปนนะคะ ก็จะเป็นเจ้าดอกหญ้าที่เป็นฝักยาวๆนี้นะคะ แล้วก็เป็นฝักแบนๆนี่นะคะ ฝักกลมยาวและฝักกลมแบนค่ะ ไปลองดูเครื่องคัดกันเลยค่ะ ในเช่นเดิมนะคะ ตัวข้าวดีนะคะ ก็จะออกมาที่ชั้นที่สองนี้นะคะ ข้าวดีเม็ดแกร่งๆเต็มๆเลยค่ะ ชั้นล่างก็ชั้นล่างสุดก็จะเป็นดอกหญ้านะคะ มีดอกหญ้าดำเยอะมาก ตัวที่ชั้นหนึ่งนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวคัด แยกนะคะ สิ่งเจือปนที่โตกว่าสามมิลนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะสามมิลก็จะคัดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่างานตัวที่เป็นตัวงานเจือค่ะ มีความโตระดับสามมิลนะคะ ตัวนี้เป็นดอกหญ้าลักษณะกลมนะคะ ตะแกรงชั้นบนนะคะ เป็นตะแกรง สองจุดห้าคูณยี่สิบ มิลค่ะ ส่วนตรงนี้เองนะคะ จะเห็นว่า จะมีดอกหญ้าแบนนะคะ แล้วก็ตัวข้าวลีบนะคะ ตัวนี้ถ้าเราไม่อยากให้เขาพุ่งไปไกลนะคะ ก็หาอะไรดักไว้นะคะ เขาก็จะพุ่งมาในระยะนะคะ จะเห็นได้ว่าความแรงของลมก็ พัดพวกแกลบนะคะ แล้วก็เศษต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราลองกลับมาดูอีกทีนะคะ ตอนเขาเป่าเสร็จแล้ว ตะแกรงตัว สองจุดห้า เองนี้นะคะ ก็ จะดีในเรื่องของ ตะแกรงตัว สองจุดห้า เองนี้นะคะ ก็จะดีในเรื่องของการกรองนะคะ จะเห็นว่ามีเศษที่ถูกดักไว้เยอะอยู่นะคะ ตัวที่ชั้นที่สองนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะ เขาจะเป็น ดอกหญ้านะคะ ที่มีลักษณะที่เป็นฝักนะคะ ยาวๆค่ะ แล้วก็ตัวดอกหญ้าที่เป็นฝักกลมและฝักแบนนะคะ อย่างที่เราแจ้งพี่ลูกค้านะคะ ว่าตัวข้าวค่ะ ตกที่ในระยะประมาณ ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนนะคะ ตะแกรงไม่จำเป็นต้องมีความยาวมากมายนะคะ ไม่ใช่ทางรถไฟนะคะ ตัวนี้เราใช้ สี่สิบคูณแปดสิบ เซนค่ะ ในสี่ชั้นนี้นะคะ เมื่อเราไล่ตามในลำดับชั้นนะคะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะ ตัวชั้นล่างสุดนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวเมล็ดดอกหญ้ากลมดำนะคะ ก็ในชั้นที่สองค่ะ ก็จะเป็นตัวที่เป็นข้าวครึ่งเม็ดนะคะ เป็นข้าวลีบนะคะ ที่เห็นนี่ก็จะเป็นพวกข้าวลีบนะคะ ข้าวไม่มีน้ำหนักนะคะ ข้าวครึ่งเม็ดนะคะ แล้วก็เจ้าดอกหญ้าที่เป็นฝักๆ หนอนๆ ฝักกลมนะคะ ฝักแบนนะคะ จะออกมาเยอะอยู่ค่ะ ในส่วนของตัวงานชั้นข้าวดีก็เหมือนเดิมค่ะ อยู่ที่ชั้นที่สองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนงานคัดข้าวดีค่ะ เป็นข้าวดีนะคะ ข้าวแกงๆ ข้าวเต็มเมล็ดนะคะ ชั้นบนก็จะตกเศษสิ่งเจือปนนะคะ ชิ้นใหญ่ค่ะ ถ้าเป็นงานระดับนี้นะคะ ตัวสามมิลจะใช้ไม่ได้เลยค่ะ ตัวสามมิลจะใช้ไม่ได้เลยต้องใช้เป็นสองจุดห้าเท่านั้นนะคะ ในเรื่องของความเจือปนตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ข้าวลีบเยอะอยู่ค่ะ ข้าวลีบแล้วก็พวกข้าวนกนะคะ จะสังเกตได้ว่าเป็นเหมือนกับพวกข้าวนกหรือข้าวหางนะคะ จะเยอะมากๆอยู่ งานสี่ชั้นคัดค่ะ ถ้าเป็นงานสามชั้นคัดทั่วไปเนี่ย ชั้นสุดท้ายจะเป็นชั้นนี้นะคะ ที่เวลาที่เราบอกให้ลูกค้าใส่ ใส่ในเรื่องของการใส่เปลี่ยนนะคะ จะเป็นชั้นนี้นะคะ แล้วก็จะออกมาปนเปกันแบบนี้นะคะ ดอกหญ้าดำแล้วก็ดอกหญ้าพวกข้าวนงข้าวนกนะคะ ก็จะอยู่แบบนี้ค่ะ แต่ในขณะที่พวกคุณพี่นะคะ จะเอาข้าวตัวนี้นะคะ เอาไปแบบจะแยกตัวดอกหญ้าดำอะค่ะ ก็เลยเพิ่มในเรื่องของงานสี่ชั้นเข้ามาค่ะ ตัวดอกหญ้าดำก็เลยไปตกอยู่ที่ชั้นล่างนะคะ เป็นการกรองตัวดอกหญ้าดำออกค่ะ เมื่อเรามาดูในเรื่องของตัวเศษที่ถูกเป่าออกนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะ ก็จะเป็นตัวงานที่มีความเบานะคะ หลากหลายที่ปล่อยออกมามาอยู่นะคะ ที่ทางช่องปล่อยเป่าลมด้านหลังนะคะ ก็จะเยอะอยู่ประมาณหนึ่งเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นช่องลมเป่านะคะ เมื่อเราใช้งานนะคะ ก็จะเปิด ควรที่จะเปิดอย่างน้อยอะค่ะ ด้านละประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนนะคะ เพื่อช่วยในเรื่องของการสายลมนะคะ ถ้าเราไม่อยากให้ชิ้นงานตกเศษไปไกลอะค่ะ เราก็ดักเขาไว้แบบนี้นะคะ เมื่อเทียบในเรื่องของการที่ข้าวหลายๆงานนะคะ ตัวเปอร์เซ็นต์ของตัวข้าวนกตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะคะ ข้าวนกแล้วก็ข้าวลีบนี้นะคะ จะเม็ดเล็กๆสั้นๆป้อมๆนี่นะคะ แล้วก็มีหางนี้นะคะ ก็ถือว่าแยกข้าวนกได้ดีในระดับหนึ่งนะคะ แต่ข้าวนกตัวนี้ต้องมีระดับความที่โตเท่าเท่ากันกับข้าวนะคะ หมายถึงว่า ไม่โตเกินข้าวอะค่ะ ก็จะสามารถทำได้ค่ะ กับตัวดอกหญ้าที่เป็นฝักยาวๆนี้นะคะ ถือว่าคัดข้าวนกได้ดีในระดับหนึ่งค่ะ ตัวนี้จะเป็นข้าวนกทั้งนั้นเลย ตัวนี้เม็ดยาวๆนี่ก็จะเป็นข้าวดี จะเห็นได้ว่างานตัวสีชั้นคัดนี้นะคะ จะค่อนข้าง work มากจริงๆค่ะ สำหรับลูกค้าลูกค้านะคะ ที่ต้องการความคัดที่ค่อนข้างจะได้รับการ ที่เห็นในข้อในเรื่องของข้อที่แตกต่างนะคะ อย่างค่อนข้างจะชัดเจนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวข้าวดีที่เราคัดออกมานะคะ ซึ่งเมื่อสักครู่นะคะ เรา รวมข้าวไปนะคะ เมื่อจำแนกแยกออกมานะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นงานตกเศษชั้นบนอยู่แล้วค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น ชั้นข้าวนกนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นชั้นที่สองแหละ เวลาคัดข้าวดีข้าวดีอยู่ชั้นที่สองค่ะ ส่วนงานคัดข้าวนกนี่ก็จะอยู่ชั้นที่สามนะคะ ข้าวนกกับข้าวรีบปนมารวมกันนะคะ แล้วก็ตัวฝักดอกหญ้ายาวนะคะ แล้วก็จะเป็นตัว ดอกหญ้าเม็ดกลมค่ะ ซึ่งตัวนี้บางทีเราเอาไปทำประโยชน์อื่นได้ ถ้าเกิดว่าตัวดอกหญ้ากลมไปปนอยู่ในนี้ทั้งหมดเนี้ยมันก็ก็เยอะเกินไป แต่ถ้าเราคัดออกมาในลักษณะนี้แล้วค่ะ มันก็จะโอเคกว่าค่ะ สำหรับพี่ๆคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ ไม่อยากจะต้องคอยเปลี่ยนตะแกรงนะคะ ตัวสี่ชั้นนี้ถือว่า work มากค่ะ งานสี่ชั้นคัดค่ะ